สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาอธิบายในส่วนของคำว่า นิช นะครับหรือว่าตลาดย่อยนะครับ จริงๆคำถามนี้เป็นคำถามจากเพื่อนๆที่ inbox เข้ามานะครับจากหน้าเพจนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายนะครับผมส่วนเพื่อนๆคนไหนที่รู้นะครับ หรือว่าอยากจะช่วยเสริมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคำว่า นิช เนี่ยนะครับก็คือ ตลาดย่อยนะครับ หรือว่าเป็น sub niche อะไรต่างๆ พวกนี้เป็นตลาดเฉพาะกลุ่มนะครับผม ทีนี้ทำไมเราต้องหา นิช หรือว่าหาตลาดย่อยนะครับ ในนิยามที่ผมเขียนขึ้นมานะครับ ก็คืออที่เราต้องหาตลาดย่อยเนี่ยเพื่อที่เราจะสามารถสร้างสินค้าหรือบริการนะครับ ให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ ในที่นี้เราจะพูดถึงสินค้าที่เป็น เค ดี พี นะครับ หรือว่าเป็น Book นะครับ เพื่อตอบสนองลูกค้าให้ตรงจุดนะครับ แล้วก็ช่วยหลีกหนีจากตลาดที่มีคู่แข่งขันเยอะนะครับผม แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าได้นะครับผม ทีนี้มาดูในส่วนของ spreadsheet ที่ผมทำไว้นะครับ อาจจะเป็นคร่าวๆนิดนึงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันขยายได้ไหม สักครู่นะครับ ไม่รู้ว่าขยายตรงไหน โอเคครับ ผมทำเป็นคอลัมน์ออกมานะครับ ก็น่าจะประมาณ แปดเก้า คอลัมน์ได้นะครับ เริ่มจากตลาดหลักนะครับผมหรือว่า Market นะครับ ก็คือ Amazon นะครับ เป็น Amazon KDP ก็ได้นะครับตรงนี้ สำหรับชีตนี้ไม่ต้องไป คิดอะไรมากนะครับ ผมทำเพื่อขยายแล้วก็อธิบายให้ดูเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็ตลาดย่อยที่หนึ่งนะครับ อาจจะเป็นในส่วนของหนังสือนะครับ ตลาดย่อยที่สองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหนังสือสำหรับเด็กนะครับ หรือเรามีตลาดย่อยอื่นเช่น หนังสือ สำหรับผู้ใหญ่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของตลาดย่อยถัดมาเนี่ยนะครับ สำหรับเด็กเนี่ยนะครับ ผมก็จะ ระบุเป็นช่วงอายุนะครับ เช่นอายุ หกถึงแปดนะครับ หรืออาจจะอายุน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับผม ส่วนตลาดย่อยถัดมานะครับ เป็น Activity Book ที่ผมระบุเข้ามานะครับ ตรงนี้ Activity Book เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เช่น Math Worksheet หรือเป็น Workbook ก็ได้นะครับ หรือ เป็นพวกเกมก็ได้นะครับ Maze นะครับ หรือเป็น ซูโดกุก็ได้นะครับ มี puzzle ตัวอื่นอีกไหมนะครับ ก็สามารถที่จะระบุได้นะครับ เป็นตลาดย่อยลงมานะครับ ตรงนี้ หรือว่าถ้ามีย่อยอีกนะครับ ย่อยลงมาเรื่อยๆนะครับ เช่น ผมอาจจะเอาในส่วนของอ่าถ้าเป็น coloring book นะครับ ผมอาจจะเอาเป็นธีมเทศกาลก็ได้นะครับ Easter นะครับ ที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้นะครับ หรืออาจจะเป็นธีม ผมนึกก่อนนะครับ เป็น วาเลนไทน์นะครับ ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ หรืออาจจะเป็นธีม มันมีหลายธีมนะครับ ก็ก็ลองไปใส่ดูนะครับ หรือถ้าไม่เป็นเทศกาลนะครับ ก็อาจจะเป็นในส่วนของ ธีมสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับ cat นะครับ dog นะครับ หรือว่าเป็น fish หรือว่าเป็น animal เลยนะครับ animal ก็จะกว้างไปนิดนึง ครับ animal ก็จะกว้างไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็น เป็นหมาเป็นแมวเป็นปลาอย่างเงี้ยก็จะแคบลงมาอีกนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการหาตลาดย่อยนะครับ ที่ที่เราอาจจะเขียนลงในกระดาษหรือว่าทำลงบน ชีตไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่งงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของหน้า Amazon แล้วกันนะครับ ว่าเวลาเราจะหาเนี่ยเราจะหายังไง เช่นนะครับ ตัวนี้ผมเข้ามาที่หน้าเว็บ Amazon นะครับ แล้วก็ เลือกหมวดหมู่ก่อนเลยนะครับ เป็น Books นะครับ จากนั้นก็กดค้นหาเลยนะครับ หลังจากค้นหานะครับ คลิกที่เมนูค้นหาเสร็จนะครับ ผมก็มาดูในส่วนของ sidebar ด้านข้างนะครับ มีตัวไหนน่าสนใจนะครับ อ่า ผมต้องการโฟกัสที่ตลาดเด็กนะครับ ผมก็จะไปที่ Children's Book นะครับ ก็จะเลือกมาเลยนะครับ เห็นไหมครับที่ผมบอกว่ามันจะมี niche นะครับ baby to two years นะครับ อันนี้ก็เป็น สามถึงห้า ปีนะครับ หกถึงแปด ปี เก้าถึงสิบสอง นะครับ อยู่ที่เราว่าเราจะทำสินค้า สำหรับ เด็กกลุ่มไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ผมใช้ตัวอย่างเป็น สามถึงห้า แล้วกันนะครับ สามถึงห้า ขวบ นี่ครับ พอมาหน้านี้นะครับ เราก็จะอยู่ในส่วนของ books นะครับ แล้วก็ children books นะครับ เราก็มาเลือกนะครับว่าเราต้องการที่จะเป็นประเภทไหน เช่น action adventure นะครับ ตัวนี้ผมไม่เคยทำนะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมจะทำเป็นตัวอย่าง แนะนำเป็นตัวอย่างก็จะเป็น activities นะครับ craft and game animal อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ โอเคนะครับ เราคลิกที่ activities นะครับ craft and games Niche ก็จะเริ่ม เล็กลงเล็กลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาที่ Activity Book นะครับ ผมลองคลิกในส่วนของ เกมไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อกลับมาดู ตอนนี้เราจะไปที่ Activity Book ก่อน Sidebar ด้านซ้ายมือนะครับ ก็ด้านซ้ายของจอเนี่ยนะครับ ก็จะมี sub ลงมาอีกนะครับ เป็น sub niche นะครับ หรือว่า sub category ลงมานะครับ ก็จะเป็น coloring books นะครับ cut and assemble นะครับ แล้วก็ diary dot to dot hidden picture maze อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ อาจจะมีในส่วนของพวกซูโดกุอะไรต่างๆ พวกนี้ด้วยนะครับ อาจจะ เรียกว่า หมวดหมู่อาจจะไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ ก็เลยไม่ถูก generate มาตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้านี้เนี่ยนะครับ ผมอยากแนะนำสองส่วนนะครับในส่วนของ bestseller นะครับ เราก็มาดูว่าเอ๊ะเราสนใจ ที่จะทำ สมุดหนังสือแนวไหนนะครับ เช่นอันนี้เป็น preschool นะครับ big big preschool เป็นหนังสือของค่ายนี้นะครับ เขาก็จะทำในลักษณะที่ว่าเป็น workbook นะครับ ฝึกเขียน เอ บี ซี นะครับ หนึ่ง สอง สาม พวก handwriting อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ เป็นการเรียนรู้เบื้องต้นนะครับ นี่ครับ handwriting นะครับ practice workbook ถ้าเราจะทำแบบนี้เราก็เลือกดูนะครับ หรือจะทำเป็นแบบ coloring book ก็จะเป็นตัวนี้ครับ unicorn coloring book ตัวนี้เราก็คลิกเข้าไปดูก่อนได้นะครับ ก็จะเป็นการเลือก niche ที่เราต้องการนะครับ โฟกัสทีละตัว หรือว่าจะเป็น kindergarten math นะครับ math workbook อันนี้ขายดีมากนะครับ ในส่วนของ math workbook นะครับ สามารถขายในหลาย ๆ ตลาดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Etsy ก็สามารถที่จะขายได้นะครับ ถัดมานะครับ อันนี้เป็น Hot New Release นะครับ เราก็มาดูว่า เอ๊ะเขาเพิ่ง launch อะไรไปนะครับ เราก็มาดูเป็นไอเดีย อย่างที่ผมยกตัวอย่างก่อนหน้านี้ก็คืออ่า Easter นะครับ เนื่องจากเทศกาลใกล้มาแล้วนะครับ เขาก็เริ่มทยอยทำกัน Easter Egg Coloring Book นะครับ for kids age one to four years อ่ะลองคลิกไปดูนะครับ อันนี้ Big Backyard นะครับอ่า Coloring Book เนี่ย เห็นไหมครับตระกูลนี้จะเป็น Coloring Book เกือบทั้งหมดเลยนะครับ พวกนี้ ลองมาดูที่เราคลิกขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับ ตัว Coloring Book นะครับ จริงๆ ใครที่อยู่ในกลุ่ม Amazon KDP อ่า สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ผมเคยแชร์ keyword ให้น่าจะ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่า keyword ตลาดนี้ค่อนข้างที่จะ เริ่มมีมูลค่าละ เนื่องจากใกล้ถึงเทศกาลนะครับ นี่ครับ ดูตัวอย่างตัวดู interior ข้างในครับ อันนี้ส่วนปกนะครับ อันนี้ interior ด้านใน แล้วก็มี copyright นะครับ บางคนถามว่าจำเป็นต้องทำ copyright ไหมนะครับ ผมบอกว่า ถ้าเราไม่คิดอะไรมากเราก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่อยากให้ใครมา copy เราก็ทำใส่ไว้ก็ได้นะครับ นะครับ เป็น coloring book เขาระบุชัดเจนนะครับว่าตลาดของเขาเนี่ยเป็นเด็กอายุ หนึ่งถึงสี่ ขวบนะครับ พวกนี้ก็จะเป็น keyword เขาหมดเลยอ่า Easter egg นะครับอ่า coloring book นะครับ แล้วก็ focus keyword พวกนี้นะครับ เป็น fun activity เห็นไหมครับ เขาจะใส่ keyword ไว้ในอ่า title ซะเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเอา keyword นี้ไปเช็คดูนะครับ อ่า keyword นี้ยาวๆเลยนะครับ ถัดมานะครับ ผมใช้เครื่องมืออีกเครื่องมือนะครับ ในการเช็ค keyword เช็คมูลค่า แล้วก็เช็คจำนวนคน search ก็คืออ่า Publisher Rocket นะครับ ตัวนี้ราคา เก้าสิบเจ็ด เหรียญนะครับ ซื้อครั้งเดียวจ่ายครั้งเดียว แล้วก็ใช้ได้ตลอดชีพนะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ แล้วก็ไปลองซื้อใช้ดูนะครับ หลังจากที่เราได้ keyword ที่เราอยากจะลอง test ลองดู มูลค่ามันแล้วนะครับ ก็มาที่ตรงนี้ครับ new keywords แล้วก็เลือกเป็น book นะครับตรงนี้ แล้วก็คลิกเลยนะครับ ขยายเต็มเลยแล้วกันนะครับ มาดูกันนะครับว่า keyword นี้เนี่ยนะครับ ซึ่งเทศกาลใกล้จะถึงละอีกไม่กี่วันนะครับ มีมูลค่าเท่าไหร่ มีคู่แข่งมากน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วนใครที่ทำตอนนี้ผมว่าไม่น่าจะทันแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับจำนวนคู่แข่งเนี่ยมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ผลการค้นหานะครับตัวนี้ แล้วก็ average monthly earning นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญต่อเดือนโดยประมาณนะครับ แล้วก็มีการค้นหาใน Amazon นะครับ ในหน้า Amazon เนี่ยเฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวถึงเทศกาลวันเทศกาลเนี่ยอาจจะมีการค้นหาที่มากขึ้นนะครับ ส่วน competitive score เนี่ยถือว่าสูงนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มาดูอายุอื่นด้วยนะครับ เผื่อเราเจอไข่ทองคำนะครับ ก็ยังไม่เจอนะครับ เพราะว่าคู่แข่งยังเยอะอยู่นะครับ ถ้าเกินพันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็สกอร์การแข่งขันตรงนี้ก็เกิน ห้าสิบ นี้ก็ถือว่าแข่งขันลำบากแล้วนะครับ พยายามหา keyword ที่มันแข่งขันง่ายๆนะครับมาทำ มาดู keyword อื่นที่ผม search ไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เช่น Sudoku for adult นะครับ Sudoku for adult หนึ่งศูนย์หนึ่ง medium puzzle นะครับ ก็จะมีตัวนี้ เขาบอกว่ามีจำนวนคู่แข่งอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด result นะครับ แล้วก็มีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นะครับ การค้นหาต่อเดือนน้อยกว่า หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็การแข่งขันนะครับ สกอร์เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ key นี้ก็น่าเล่นนะครับ key นี้ก็น่าเล่น ใครทำซูโดกุก็หยิบ key นี้ไปใช้ได้เลยนะครับ มาดูอันอื่นที่ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ Sudoku Advanced Player นะครับ แต่ที่ไม่น่าสนใจก็คือรายได้ต่อเดือนเนี่ยเฉลี่ยน้อยไปหน่อยนะครับ ตัวนี้ จริงๆมันมีเยอะมากนะครับ ถ้าถ้าผมจะ อ่า analyze ทุกตัวเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลานะครับ เดี๋ยวเอาเป็นตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ Sudoku for inmate inmate ผมขอเช็คก่อนผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับ ปัญหาหนึ่งนะครับของคนที่ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับ ผมอยากแนะนำว่าให้ใช้ Google Trans Translation ให้ให้คล่องนะครับ คำศัพท์ไหนไม่ไม่รู้ก็ค้นได้เลยนะครับ ผู้ต้องขังนะครับ อันนี้น่าสนใจนะครับ keyword นี้ ที่น่าสนใจคือนะครับจำนวนคู่แข่งขันนะครับก็ก็เกินพันมานิดนึงนะครับ แล้วก็ รายได้เฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งอ่า สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เหรียญนะครับ แล้วก็ มีการค้นหาหลักพันต่อเดือนนะครับ สกอร์สกอร์การแข่งขันนะครับ competitive score เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกสักหน่อยนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจอีกแล้วนะครับอ่า Sudoku for old people นะครับสำหรับคนสูงอายุคนแก่นะครับ จำนวนคู่แข่งนะครับไม่ถึงพันนะครับแปดร้อยหกสิบห้านะครับ แล้วก็รายได้เฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อยแปด นะครับ การค้นหาเนี่ยอยู่ที่ อ่า หนึ่งพันหกสิบแปด ครั้งต่อเดือนนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ อาจจะมากจะน้อยกว่าก็ได้นะครับ แล้วก็ competitive score อยู่ที่ หกสิบห้า คืออย่างเงี้ยครับสำหรับ keyword นี้เนี่ยนะครับ ถ้าคู่แข่งขันไม่เยอะเนี่ยนะครับ แล้วก็การแข่งขันเนี่ยอยู่ที่ ไม่เกิน หกสิบห้า เนี่ยผมผมพิจารณาที่จะทำนะครับ พิจารณาที่จะทำ เดี๋ยวเราลองเอา keyword นี้ไปค้นในหน้า Google ดูอ่าในหน้า Amazon ดูนะครับ นี่ครับ แปดร้อยแปดสิบห้า นะครับ ในในหน้าในหน้า Amazon เนี่ยจะแสดงผลที่ แปดร้อยแปดสิบห้า ส่วนในหน้า ตัวโปรแกรม Publisher Rocket เนี่ยนะครับ จะแสดงผลที่ แปดร้อยหกสิบห้า นะครับ ต่างกันนิดหน่อยนะครับ ต่างกันนิดหน่อย นะครับ เราก็มาดูเป็น guideline แล้วก็สามารถที่จะทำออกมาขายได้นะครับ ตัวนี้ จริงๆซูโดกุผมก็ได้ขายอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมทำเจาะหลายตลาด แต่ว่าปัญหาหนึ่งคือผมไม่ค่อยได้ขายใน ยู เอส นะครับ ผมขายแต่ประเทศอื่นๆ อะไรประมาณนี้ คือไม่รู้ว่าทำไม ยู เอส เขาไม่ค่อยซื้อของผมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดู keyword อื่นบ้างนะครับ จริงๆผมว่าไอ้ตัว Publisher Rocket เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ อ่า suggest ไอเดียได้ดีเลยนะครับ มาดูในส่วนของเกมเขาวงกตอย่าง Maze กันบ้างครับ Maze for Adult เนี่ยนะครับ อันนี้ที่ผม search ไว้ก่อนนะครับ Maze for Adult Difficult นะครับ ผลการค้นหาก็ค่อนข้างที่จะ จำนวนคู่แข่งเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ เกินพันมาเยอะเลยนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ Maze for Toddler นะครับสำหรับเด็กแรกเกิดอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ ผู้เยาว์ผู้เยาว์อันนี้ก็เยอะอยู่นะครับ ลองหา keyword อื่นดูนะครับ โอเค มาดูในส่วนของ Easter Maze อ่า Maze for Kids เนี่ย พอดีผมลองเติมอ่า keyword ที่เป็นเทศกาลเข้าไปนะครับ Easter เนี่ยนะครับ มันก็จะได้มาอ่าตัวนี้ Easter Maze for Kids Age แปดถึงสิบสอง นะครับ จำนวนคู่แข่งอยู่ที่ประมาณ หกร้อยห้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็รายได้เฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ผลการค้นหาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์การแข่งขันเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเก้า ก็ยังไม่เกินไม่ถึงครึ่งนะครับ ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าสนใจนะครับตัวนี้ ทีนี้มาดูในส่วนของ Activity Book ประเภท Coloring กันบ้างนะครับ ตัวนี้ผมลองลองหยิบ keyword คำว่า Animal Fart Coloring Book นะครับมา search ผลปรากฏว่านะครับ คู่แข่งขันเพียบเลยนะครับ อันนี้ก็จะข้ามไปนะครับ ส่วน key นี้นะครับ ผมเติมให้มันยาวขึ้นนะครับ เช่น ใส่คำว่า for kids age สามถึงห้า นะครับ ถามว่ามีตัวน่าสนใจไหมก็ตอบว่าไม่มีเลยนะครับ อ่าตัวนี้ครับ Animal Fast Coloring Book for Kids Age สามถึงห้า นะครับจำนวนคู่แข่งเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถือว่าน้อยมากๆนะครับ ถือว่าน้อยมากๆนะครับ แล้วก็รายได้เฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ ผลการค้นหาก็น้อยด้วยนะครับ ในหน้า Amazon น้อยกว่าร้อยนะครับ อ่า competitive score ก็คือ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คีย์นี้ก็น่าสนใจนะครับ ใครที่จะทำก็สามารถทำไว้นะครับ ทำไว้ได้นะครับ มีลูกค้ามาหาซื้อก็น่าจะเป็นโอกาสนะครับ ถัดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น coloring เอ่อ coloring book for kids นะครับ ค่อนข้างที่จะ mass นิดนึงนะครับ ก็คือ coloring book แต่ที่มันทำให้ไม่ mass เจาะจงลงมาก็จะเป็นในส่วนของสำหรับเด็กนะครับ แล้วก็อายุ สามถึงห้า นะครับ ทีนี้พอมาดูนะครับ ผลการแข่งขันเนี่ยนะครับจำนวนคู่แข่งก็เยอะนะครับรายได้เฉลี่ยต่อเดือนก็เยอะนะครับ การค้นหาต่อเดือนในหน้า Amazon ก็เยอะนะครับ แล้วก็ สกอร์การแข่งขันเนี่ยก็สูงนะครับ เพราะนั้นก็ข้ามไปนะครับ หน้านี้ผมยังไม่เจอ keyword ที่ ที่น่าสนใจเลยนะครับ เพราะว่าคู่แข่งมันเยอะ เดี๋ยวลองลอง search เพิ่มดูนะครับ ก็ยังไม่มีนะครับ กลับมาดูในส่วนของอเขาวงกตนิดนึงนะครับ Maze for Kids ตัวนี้ สามถึงห้า นะครับ ก็ก็ยังสูงอยู่นะครับ คู่แข่ง โอเคครับ เดี๋ยวกลับมาตรงนี้นิดนึงนะครับ ผมพอจะสรุปนิดในส่วนของตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็คือ niche เนี่ยนะครับ ก็คือ ตลาดเฉพาะกลุ่มนะครับ หรือว่าตลาดย่อยนะครับ ซึ่งซึ่งทำให้เราสามารถที่จะ segment กลุ่มเป้าหมายได้นะครับ ก็คือระบุกลุ่มเป้าหมายได้ชัดเจนมากขึ้น โฟกัสที่ตัวชิ้นงานได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เราหา niche เพื่อ หลีกหนีคู่แข่งที่มีปริมาณเยอะนะครับ แล้วก็ตอบสนองตอบสนองลูกค้าได้ตรงจุดนะครับ หลังจากที่เราเลือก niche หรือว่าเลือกตลาดของเราได้แล้วนะครับ เช่น ผมจะทำ coloring book สำหรับเด็กอายุ สามถึงห้า ขวบนะครับ เป็นธีม อีสเตอร์นะครับ หรือว่าธีมวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็น ธีมสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเป็น sea animal เป็นสัตว์ทะเลอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ผมก็จะนำ keyword พวกนั้นนะครับ มาพิจารณาในส่วนของ Publisher Rocket นะครับ ก็คือเอามาเข้าซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ เพื่อดูว่า คีย์เวิร์ดนั้นๆน่ะนะครับ มันสามารถที่จะเอาไปทำเงินได้จริงไหมนะครับ มีคู่แข่งเยอะแค่ไหนนะครับอ่าแล้วก็มีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็การค้นหาในหน้า Amazon เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ และที่สำคัญนะครับก็คืออ่า competitive score นะครับ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหมนะครับ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่าถ้าไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดีนะครับ แต่ถ้าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มาที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ต้องพิจารณา รายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่าคู่แข่งไม่ถึงพันนะครับ แต่ว่า competitive score หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ แล้วก็มี monthly earnings เนี่ยน่าสนใจอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองทำดูได้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ใครที่มีคำถามหรือว่าไม่เข้าใจนะครับ ก็ คอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับ ส่วนเจ้าตัวโปรแกรม Publisher Rocket เนี่ยนะครับ ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ส่วนใครที่สนใจที่จะเรียนคอร์ส Amazon KDP นะครับ สมัครวันนี้นะครับ หรือว่าบอกว่ามาจากคลิปนี้เนี่ยครับผมมีในส่วนของ Activity Book บางตัวแถมให้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวไปค้นดูก่อนว่าเป็นตัวไหนนะครับ เพราะว่าผม generate ไว้ ได้สักพักแล้วแหละนะครับ แต่ว่าจำไม่ได้ว่าเป็น Sudoku หรือว่าเป็น Maze นะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ